สวัสดีครับผมฐกร ทวีศักดิกรนะฮะสำหรับใน EP นี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ กฎเกณฑ์มารยาทหรือเทคนิคนะฮะเวลาเราแบบไปนำเสนอลูกค้านะฮะโดยเฉพาะการเข้าไปหาเจ้าของธุรกิจ เจ้าของบริษัทนะฮะหรือว่า Big Case หรือว่าลูกค้าเคสไหนก็ได้ เทคนิคนี้ใช้ได้กับทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรืออะไรก็ตามแต่รวมไปถึงนักขายประกันชีวิตอย่างพวกเราเองเนี่ยนะครับจะต้องรู้ทริคนี้เอาไว้นะครับ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
ใน EP นี้นะครับก็จะมาพูดถึงในเรื่องของเทคนิคการนั่งต่อหน้าลูกค้านะเทคนิคการเข้าพบนะครับ ซึ่งนะครับอย่าโดยเด็ดขาดเวลาเราเข้าไปหาลูกค้าจากประสบการณ์ของผมจากที่ผมได้เรียนรู้หลากหลายมาเนี่ยนะครับ เราพยายามที่เราอย่าไปนั่งไปฮะสูงกว่าลูกค้าโดยเด็ดขาด นึกออกไหมครับ คือเราต้องมีมารยาทในการนั่งมันต้องบ่งบอกไปถึงคุณลักษณะและทำให้เรารู้สึกถึงความไว้วางใจคือการให้เกียรติ ซึ่งนักขายหลายๆคนอาจจะพลาดมากๆ ถ้าเกิดคุณนั่งผิดที่นั่งผิดจุดเนี่ยเขาจะมองไปถึงพฤติกรรมการขายและคือการไม่ให้เกียรตินั่นเองดังนั้นการนั่งเนี่ยมันมีความสำคัญมาก ซึ่งวันนี้ผมอาจจะยกตัวอย่างและเป็นทริคเล็กๆที่ทำให้คุณสามารถแบบเข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าได้อย่างง่ายขึ้น เวลาเราจะสังเกตได้ไงว่าเอ๊ะเราจะไปนั่งแบบนี้ว่าเราสมควรจะนั่งตรงไหนนะครับแรกๆเลยนะฮะเราก็ต้องไปดูลูกค้าก่อนนะครับว่าถ้าเกิดลูกค้าแบบเชิญเรามานั่งอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องดูทิศทางนะซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรหลายๆอย่างก็ตามแต่สังเกตง่ายมากนะหรือเราเข้าไปองค์กรบางที่ก็ได้เราจะสังเกตเหมือนกันทุกที่ก็คือว่าคนที่มีตำแหน่งใหญ่ๆคนที่เป็น คนที่อยู่ในระดับที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ตามแต่เองนี่นะครับเขาจะอยู่เป็นไงฮะ อยู่ไกลๆกว่าประตู หรือถ้าเกิดผมเข้าไปในองค์กรใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาบางที่นี่อาจจะไม่ได้แบบเป็นห้องของตัวเองใช่ไหมฮะบางที่อาจจะเป็นนั่งรวมกันอยู่ในองค์กรใหญ่ๆเนี่ยสังเกตเลยฮะคนที่อยู่ไกลกว่าประตูที่สุด นึกออกไหมครับถ้าเกิดเราเข้าประตูนี้ก็แสดงว่าคนที่นั่งท้ายสุด คนคนนั้นแหละครับคือ คนที่แบบ เอาเป็นว่าใหญ่ที่สุดหรือคนที่สำเร็จที่สุด นะครับพ่อจะนั่งอยู่หลังสุด หรือแบบไปดูที่ว่าเอ๊ะห้องเขาหรือทิศทางที่เขานั่งอยู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้านั่งเปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับคนที่ ตำแหน่งที่เขาใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องมีอยู่ติด ฝาผนัง นะครับเพื่อบ่งบอกว่าเขาประสบความสำเร็จหรือว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ ทำให้ลูกน้องเนี่ยเกรงอกเกรงใจ แล้วเวลาเราไปนั่งแล้วไปอยู่ในทิศทางที่แบบเฮ้ยดูแล้วข่มลูกค้าดูแล้วกดลูกค้าลงเนี่ยนะครับแสดงว่าคุณไม่มีมารยาทในการนั่งต้องระวัง นะครับหรือแบบเอ้ยดูห้องดูอะไรต่างๆเราต้องสังเกตนะแม้กระทั่งสังเกตเก้าอี้เนี่ยเราต้องดูนะมันมีหลายประเภทนะเก้าอี้ผู้บริหารเนี่ยเราสังเกตได้ง่ายคือมันจะมีที่พักอะไรมันจะมีที่พัก เก้าอี้ หรือเป็นไงครับ ที่พิงหลังเนี่ยเป็นฮะจะสูง เราต้องสังเกตนะถ้าเกิดคุณไปนั่งบางคนนะฮะผมเคยเห็นนะครับมานั่งผิดจุดแล้วก็ไปนั่งจุดที่แบบโอ้โหมีเซลล์มานั่งขายผมเนี่ยแล้วไปนั่งอยู่ในจุดที่ฉันนั่งอ่ะความรู้สึกคือฉันลบตั้งแต่เป็นไงตั้งแต่เจอครั้งแรกแล้วดังนั้นการนั่งเนี่ยทำเลการนั่งเนี่ยส่งผลมากๆกับการปิดการขายดังนั้นเวลาคุณนั่งคุณต้องแบบเป็นไงคุณต้องสังเกตลูกค้าด้วยว่าเราสมควรที่จะนั่งที่จุดไหน นะครับแล้วเวลาเราเข้าไปถึงห้องลูกค้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ อย่าพยายามที่แบบ ให้แบบมาถึงปุ๊บปั๊บแล้วเนี่ยเวลา ลูกค้าเนี่ยนะครับหรือผู้ใหญ่เดินเข้ามาเนี่ย เราอย่าพยายามไปนั่งก่อนเขาอะบางครั้งเราต้องแบบรอจังหวะ รอจังหวะให้เป็นไงฮะลูกค้าเราเดินเข้ามาก่อน เสร็จเรียบร้อยก็นะครับอ๋อเขาจะบอกเองฮะอ๋อน้องมาร์ทเชิญนั่งครับอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยเป็นไงฮะแล้วอ๋อก็ขอบคุณครับแล้วค่อยนั่งลง ขอบคุณครับก่อนแล้วค่อยนั่งลงบางคนเป็นไงฮะโอ้โหไปนั่งรอก่อนเลยนั่งผิดทำเลไม่ว่านั่งรอทำหน้าเซ็งอยู่ต่างหากเป็นไงฮะปิดการขายตัวเองไหมปิดการขายตัวเองทันทีดังนั้นเวลาที่เราไปนั่งเสร็จปุ๊บปั๊บเองเนี่ยนะครับเราต้องเป็นไงฮะ คนที่เป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยเขาจะไม่นั่งสมมติว่าผมเป็นเก้าอี้อย่างเงี้ยผมก็จะไปนั่งแบบ หลังติดเก้าอี้ ผมก็จะไม่ทำในลักษณะแบบนี้คุณจะต้องนั่งครึ่งหนึ่งของเก้าอี้ ครึ่งหนึ่งของเก้าอี้แล้วก็โน้มตัวมาเล็กน้อย มันบ่งบอกถึงความแบบตั้งอกตั้งใจ สังเกต แล้วก็ให้เกียรติเห็นไหมฮะไม่ใช่แบบโอ้บางครั้งเราไปนั่งลูกค้าแบบนั่งอิงแอนละแชนเลยนะครับบางคนแบบเอียงเท้าได้เอียง <laughs> อย่างเงี้ยฮะคือบุคลิกแบบนี้นะมันทำให้คุณแบบไม่ให้เกียรติคู่สนทนา ดูแล้วบ่งบอกถึงความกดดันบ่งบอกถึงความแบบไม่ให้เกียรติดังนั้นเวลาเรานั่งแบบนี้แล้วก็จงใจนั่งมองลูกค้าแบบ ซึ่งหน้าแบบนี้ มันจะทำให้ลูกค้าเห็นถึงความไงฮะเห็นถึงความเอาใจใส่เราหรือเวลาเราแบบหยิบแพ็กเกจเวลาเราหยิบเอกสารมันจะได้มีความคล่องแคล่วว่องไวนะดังนั้นคนที่แบบเป็นนักขายเก่งๆไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะการที่เราเลือกนั่ง มันมีผลในการพูดคุยเปิดใจสนทนาผมเคยพูดถึงเรื่องการสื่อสารพูดถึงในเรื่องของพูดยังไงให้คนรักมันเยอะแล้วนะแต่บุคลิกของการนั่งหรือแม้กระทั่งการสื่อสารกับคนในช่วงของ ครั้งแรกของการเจอมันก็มีผลกระทบกับความรู้สึกเราเหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้ทริคนี้เนี่ยนะคุณเอาไป พัฒนาได้นะฮะประสบการณ์ที่ผมได้เข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาคนที่นะครับ success เจ้าของธุรกิจหรือคนที่อะไรก็ตามแต่เองเนี่ยนะครับการให้เกียรติเนี่ยมันคือสัมมาคารวะความรู้สึกของความใส่ใจเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเห็นว่าเราเองเป็นมืออาชีพดังนั้นการแต่งกายดีอย่างเดียวพูดจาดีอย่างเดียวเราต้องเรียนรู้เทคนิคด้วยการนั่งก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับเวลาเราไปนั่งเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ลูกค้ารู้ว่าเราเองเป็นไงฮะเป็นมืออาชีพไหมหรือไม่เป็นมืออาชีพนะครับก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับเป็นคลิปสั้นๆที่เอามาฝากสำหรับทุกๆคนโดยเฉพาะนักขายใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คลิปนี้แบบสามารถเอาไปต่อยอดได้นะฮะก็เชิญเอาไปเรียนรู้หรือสามารถส่งต่อให้กับทุกๆคนได้นะครับเพราะเราจะไม่แข่งกันประสบความสำเร็จแต่เราจะแบ่งปันความสำเร็จและเทคนิคให้แก่การใน The Rich Channel กับผมฐกร ทวีศักดิกรนะครับถ้ามีไอเดียดีๆในการทำงานในเรื่องของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตแล้วก็การขายทั้งหมดเองเนี่ยผมจะเอามาแชร์เอามาให้กับทุกๆคนแบบไม่มีกักแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ